มาอีกแล้วอีกตัวนึงแล้วครับ ฮันเตอร์ออริครับ เนี่ยตีล้อๆในในชายเนี่ยครับ ในชายที่เขาลอกหญ้าออกแล้วครับ มีตัวไม่รอดครับ ฝากผลงานเลยครับฮันเตอร์ออริ